เรื่องราวที่เป็นประเด็นในจังหวัดภูเก็ตว่าเอ๊ะฟาร์มจระเข้ฟาร์มนี้เนี่ยถึงขั้นปล่อยให้จระเข้อดโซหรือเปล่าเพราะว่าปิดมานานปิดมาตั้งแต่โควิดเลยนะคะเดี๋ยวให้ดูในข้อมูลในโซเชียลก่อนละกัน
ฮะ เออ อ่า
ข้อมูลเขาโพสต์อย่างนี้ค่ะบ่อจระเข้ร้างรอวันนักท่องเที่ยวกลับคืนชีวิตยังรออยู่ทุกชีวิตยังรออยู่นะคะแล้วก็บรรยายว่าครั้งหนึ่งตรงนี้เคยมีนักท่องเที่ยวนั่งชมเยอะมาก
อ๋อ อืม อืม เคยมีความคึกคัก
มีความคึกคักเพราะว่ามีโชว์จระเข้
อืม
รายได้เนี่ยนับล้านล้านบาทต่อวันแต่ตอนนี้ดูรกร้าง
อืม อืม
ดูสิคะ
รกร้าง
แล้วมีบ่อไม่
ก็ไม่รกนะผมดูก็ไม่รกนะ
ไม่ ใช้คำว่ารกร้างนะคะ
เหรอ
ค่ะคำว่ารกร้างซึ่งอาจจะในภาพเนี่ยอาจจะบ่อน้ำอาจจะดูแบบเขียวๆหน่อย
น้ำสีเขียว
แล้วสถานที่ก็ดูเก่าๆไม่ได้มีการขัดการถู
ๆอ๋อ อ๋อแต่ก็มีจระเข้กระโดดอยู่นะ
และมีจระเข้อยู่มีอยู่
อืม
มีอยู่นะคะ
ครับ
พอคลิปนี้ออกไปค่ะทางประมงจังหวัดภูเก็ตก็เลยต้องเดินทางไปตรวจสอบ
อ่า ว่าเป็นยังไง
ใช่
อืม
คือตรงนี้เนี่ยอยู่รอยต่อระหว่างตำบลวิชิตกับตำบลฉลองอำเภอเมืองภูเก็ต อดีตเคยเป็นสถานที่โชว์จระเข้สำหรับนักท่องเที่ยว
อืม
แต่ว่าปัจจุบันก็ปิดจริงๆค่ะ
อืม
เพราะว่าไม่มีนักท่องเที่ยวแล้วพอปิดสภาพก็เลยอย่างที่เห็นอาจจะรู้สึกโทรมหน่อยคล้ายๆอาคารร้าง แต่ว่าข้างในเนี่ยนะคะก็มีบ่อเลี้ยงจระเข้อยู่ในอาคาร อ่ามีอยู่นะคะแล้วก็มีสะพานให้เดินชมแบบนี้ค่ะเป็นสะพานบนบ่อก็เดินชมหรือจะให้อาหารจระเข้ก็ได้ เจ้าของสถานที่ก็น่ารักมากนะคะพาผู้สื่อข่าวแล้วก็เจ้าหน้าที่เข้าไปแล้วก็เล่าให้ฟังค่ะบอกว่า เจ้าของเนี่ยนะคะเขาได้ติดต่อให้ทางประมงจังหวัดมาตรวจสภาพจระเข้อยู่ทุกเดือนประมาณเดือนละหนึ่งครั้งแล้วก็ให้อาหารตลอดที่มีคนไปโพสต์บอกว่าไม่มีอาหารให้กินอันนี้ไม่เป็นความจริงเพราะว่าเขาจะมีคนนำอาหารมาให้และถ้าดูตัวจระเข้ถ้าเขาอดนะคุณกำภูนะดูง่ายๆ
อืม
หัวเขาจะโตตัวเขาจะเล็กื
อ ม
อ่านี่คือจระเข้อดโซ
ครับ
แต่นี่คือตัวก็อ้วนหัวก็สมืส่วนเพราะฉะนั้น
อ มก็ไม่อดโซ
ไม่อดเห็นไหมพุงยังกลางๆอยู่เลย
อ่า
นี่ค่ะอ่ะประมงจังหวัดก็ตรวจสอบดูแล้วก็พบว่ามีสามสิบสองตัวนะคะ
อืม ครับ
ตายไปสี่ตัว
อืม
เอออ่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงนะคะ
ก็ผู้ดูแลเขาคุยกับประมงเดือนละครั้ง
ครับ
อ่าโดยประมาณนะเดือนละครั้งเขาจะมาดูแลบ่อยอืม
และอาหารเราให้ยังไงครับ
อ่าอาหารที่อ่า ป้าเขาให้คนมาให้บ้างนะส่วนหนึ่งถ้าไม่มีจริงๆแกก็ติดต่อมาหาผม ผมก็ต้องซื้อมาให้
ยืนยันว่าไม่ไม่มีไม่มีอดไม่มีไม่ไม่แน่นอน
อ่า ไม่อดครับไม่อด อ่าคุณดูจระเข้ดิอ้วนท้วนสมบูรณ์นะเนี่ย
อืม
อืมตัวโตขึ้นด้วย อ่าถ้าตัวจระเข้อดคือมันจะเหลือแต่หัว อ่าตัวจะเล็ก
อืมเห็นไหม
ตอนนี้บางทีเขาก็เปิดให้กับนักท่องเที่ยว เข้ามาดูแล้วก็นักท่องเที่ยวที่เข้ามาดูก็ช่วยกันซื้ออาหารเข้ามาให้นะครับแต่ผมก็ได้นำเรียนทางเจ้าของไว้ว่า ครั้งหลังเราต้องปิดป้าย ถ้าใครจะเข้ามาดูจระเข้ต้องติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อน นะครับทั้งนี้เพื่อเพื่อความปลอดภัยของของนักท่องเที่ยวเอง นะครับไม่งั้นเราจะ กลายเป็นว่า เป็นใครเข้าออกเข้าออกมาก็ได้ซึ่งอาจจะเกิดอันตรายในภายหลังได้แต่ถ้าดูสภาพบ่อต่างๆเนี่ยจระเข้ก็ไม่สามารถหลุดรอดไปข้างนอกได้เลย นะครับอยู่ใน ที่ที่ สมควรจะอยู่แล้วก็มีความมั่นคงแข็งแรงนะครับไม่ไม่อาจหลุดรอดไปได้ครับที่ประมาณด้วยสายตาจระเข้ทั้งสิ้นเมื่อกี้ที่เดินดูทั้งยี่สิบแปดตัวนะครับ ก็ไม่ได้ผอมอะไรนะครับก็อย่างที่ท่านเจ้าของนำเรียนไว้ว่ามีอาหารให้ตลอดนะครับไม่ได้อดนะครับก็ยังมีคนดูแลอยู่ แต่อาจจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเห็นสภาพมันเหมือนเหมือนกับร้างๆนะครับเขาก็เลยคิดสงสาร
อ
อ๋อเข้าใจืแล้วคือเขาอะให้เข้าออกได้อิสระไง
ม ครับ
พอเข้าออกอิสระก็นึกว่าเอาร้างไม่มีใครดูแล
อ๋อ
อันจริงๆอะมีคนดูแลเพียงแต่ว่าประตูไม่ได้ปิด
ครับ เออ
เออ
เพราะว่าข้างในมันก็มีรั้วรอบขอบชิดอยู่แล้ว
ใช่ก็กันจระเข้ออกอยู่แล้วนะคะแต่
นะครับ คนโพสต์ก็อาจจะ
หวังดีเนาะ
โพสต์ในลักษณะห่วงใยจระเข้แหละแต่ว่าเราก็มองในเชิงบวกนะเพราะคนได้รับทราบอย่างนี้ก็
อืม ค่ะ
ว่างๆนะครับไปไหนเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามีวันหยุดเนี่ยนะครับ
ไปไหนดี
ก็ไปเที่ยวสิฮะไปที่ภูเก็ต
เขาเขายังไม่ได้เปิดเป็นโชว์เลยอ่ะ
ใช่ไหม อ้าวเขาเปิดเขาเปิดไม่ใช่เหรอ
ยังไม่ได้โชว์อ่ะปกติถ้าเขาเปิดมันต้องมีโชว์ไง
เออ เหรอโอ้นี่
มีโชว์
น่าจะเปิดได้แล้วนะเพราะว่า
ไม่รู้ค่ะนักธุรกิจเขาก็อาจจะดู
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเขามีวันหยุดยาวนะครับก็แล้วแต่ก็แล้วกัน
อืม ค่ะ